นังราคันตุชินสาสนังยากาจิปาทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวะสังตุวาสังวะสาวราหกาโลคาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตาสุขังอรหัน ยะทาระหังจุลาชยสิทธิปกรณัง สามันตังเนติตังนะโม เมพุทธเตเสสยสินเทียสยกินตังสยกินตังสยเมตังสยเมตาสยกกาสยกกาสยมังคลาสยมังคลาสยโหปิ สยสยสัพพทนังสยสยสัพพลาภังสยสย สัพพสุขังปสิทธิเต นานาพุทโธนานาธัมโมนานาสังโฆนานาอานากากุโกนานาภาสิวสังเกตังปัญจวยังครโตนะโมพุทธายสุรสะภุมาลาโน พาสุขโตภาระหังเพนิจังพระตากามโกเวกัง กายชยังชีวิตชีวิตังพุทธังพุทธกังเกวะธัมมังธัมมกังอายุวันโน สุขังพระลัง
เอาเทละองค์เนื้อเทละองค์
อ้าวแก้ขาตกเพิ่นว่าโยกเพิ่นมาโจมเพิ่นน่ะเพิ่นมาวิธีสงสงมาโยกเคยมานี่บ่ให้เหยียบดินเด้อุ้ม
มาแม่อีกองค์นึง
นี่อยู่ อ่า อันอันเตียนได้ก็น้อยแล้วก็หูดผ้าม่าน
อย่าอย่าสั่นอย่าสั่น
อ่ะยก โอ้ยเรื่องเอาน้ำแข็งใส่ไหม ว่าเป็นเรื่องหยังวะเรื่องน้ำแข็ง เต้
บ่ถึงสอบ
น้ำศักดิ์สิทธิ์คักเนาะ
อาสาธุมาเด้อโมทนาทุกคนเตรหัว อ่ะเฮามาซาฟังกันมาเนี่ยซา ซา ซา สาธุบัดสำเร็จเป็นญาคู่ญาซาดาวยศอีกเตียสองจะเป็นญาคู่นะมานี่ อ่าอันนี้มันขนาดมาเนี่ยอันอันอัน บาทญาคู่ญาซาเกิดมาให้เจ้าได้ทุกอย่างให้เจ้าได้ปากกำที่มันหมดคือเพิ่นเด้อให้กินตั้งแต่ของสุขของ อุดมสมบูรณ์
ตั้งแถวเลยครับ ตั้งแถวเลย
ตั้งแถว ใจเย็นๆนะทุกคนขันปากมันง่ายไม่ใช่เฉยๆนะไป เออ ใส่ ใส่เอาใส่อีกก็ได้ ครบสอง
เกียรได้ไหม
ไม่ถอดเกิบได้
เออ โอ้คนที่บาทที่สามเนาะ โอ้ยบาทที่สามเอาใส่สอง
ขอโทษ
ใส่สองหลอดให้หมอ
ครับโทษโทษ
ใส่เราใส่อีกก็ได้ ไว้ใส่ว่าท่านเราท่านก็มาเฉียด มาเฉียดงานนะวันนี้